สวัสดีนี่คือ FASTECH ก่อนคำอธิบายแบบละเอียดทางเราจะมาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ FASTECH Ethernet แบบสั้นๆ เพื่อแสดงภาพโดยรวมของกลุ่มสินค้า Ethernet เริ่มจากสินค้ากลุ่มแรกชื่อว่า Ezi-SERVO โดย Ezi-SERVO เป็น stepping motor ที่ทำงานด้วยระบบ Closed Loop System กลุ่มต่อไปเป็น Ezi-Step เป็น Micro Stepping Motor ที่จะทำงานแบบ Open Loop System กลุ่มด้านซ้ายยอล่างปนกลุ่มสินค้า Ezi Motion Link อุปกรณ์สำหรับความคุม servo motor แบบหนึ่งแกน และกลุ่มสุดท้าย Ezi-I O เป็น Digital I O Module ฉะนั้นกลุ่มสินค้า Ethernet ของ FASTECH จะประกอบไปด้วย Ezi-SERVO ซึ่งเป็น Closed Loop Stepping Motor Ezi-Step เป็นกลุ่ม Micro Stepping แบบ Open Loop Ezi Motion Link สำหรับควบคุม Servo Motor และ Digital I O Module Ezi-I O ต่อไปเราจะลงไปในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ในแต่ละกลุ่ม กลุ่มแรกได้แก่ Ezi-SERVO โดยจะมีสินค้าทั้งหมด สาม ประเภท Ezi-SERVO ทู Plus E เป็น Closed Loop Stepping รุ่นมาตรฐาน Ezi-SERVO ทู Plus E Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก Ezi-SERVO ทู Plus E รุ่น All in One ที่นำเอามอเตอร์ ตัว Encoder ได และระบบเชื่อมต่อ Ethernet มาติดตั้งเข้าด้วยกัน กลุ่มที่ สอง Ezi-Step มีสินค้า สอง ประเภทได้แก่ Ezi-Step ทู Plus E เป็นรุ่นมาตรฐานของ Micro Stepping แบบ Open Loop Ezi-Step ทู Plus E Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก กลุ่มต่อไป Ezi Motion Link กลุ่มนี้จะมีสินค้าประเภทเดี่ยวชื่อ Ezi Motion Link Plus E ซึ่งเป็นอุปกรณ์ควบคุม servo motor แบบหนึ่งแกน โดยสามารถใช้งานกับ servo motor ได้หลากหลายยี่ห้อเช่น Yaskawa และ Mitsubishi กลุ่มสุดท้าย Ezi-I O Ezi-I O จะมีหนึ่งประเภทเช่นเดียวกัน โดยใช้ชื่อว่า Ezi-I O Plus E ทำงานเป็น Digital I O Module จะเห็นได้ว่า FASTECH มีกลุ่มสินค้า Ethernet ทั้งหมด เจ็ด ประเภท เนื่องจากความหลากหลายของสินค้าทำให้สินค้าของเราสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็น stepping motor servo motor รวมถึง Digital I O Module โดยควบคุมผ่าน Ethernet port ของคอมพิวเตอร์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องใช้งานอุปกรณ์ควบคุมแยกย่อยตั้งหาก และนี่คือเหตุว่าทำไมเราถึงใช้คำว่า Total Solution การอธิบายสินค้าและความหมายของ Total Solution แบบสั้นๆ จะจบลงตรงนี้ จากสินค้าทั้ง เจ็ด ประเภทวิดีโอนี้จะเน้นไปที่รุ่น Ezi-SERVO ทู Plus E Mini หรือ Stepping แบบ Closed Loop System รุ่น Mini ที่มีกล่องควบคุมขนาดเล็ก ต่อไปจะเป็นการอธิบายสินค้า FASTECH ระบบ Ethernet รวมถึงภาพรวมของตลาดในเกาหลีใต้ โดยปกติลูกค้าจะมีการเลือกใช้งานระหว่าง พี ซี หรือ พี แอล ซี อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอุปควบคุมหลัก ในส่วนตลาดของเกาหลีส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานทางด้าน พี ซี มากกว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดสาเหตุหลักมาจากความยืดหยุ่น ในการเขียนซอฟต์แวร์ในการควบคุมเครื่อง รวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ง่ายกว่า ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อลูกค้ามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าต่างๆ ของเครื่องจะสามารถได้ผ่านโปรแกรมบน Windows ได้เลย เนื่องจากระบบ Ethernet ได้มีการโปรแกรมมาให้สำหรับใช้งานบน Windows ได้โดยตรง ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของตลาดในประเทศเกาหลีใต้ นอกจากนี้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีมากที่สุดในโลกจะอยู่บนเครื่อง พี ซี ด้วยระบบปฏิบัติการ Windows ทำให้รองรับการเขียนโปรแกรมได้หลากหลายภาษาเช่น C plus plus C C Sharp Visual Basic LabVIEW และอื่น ๆ ตามแต่ผู้ใช้งานต้องการ อีกทั้ง FASTECH Ethernet ได้มีการสร้าง เอ พี ไอ รองรับสำหรับการเขียนโปรแกรม โดยใช้ภาษาเหล่านี้ทำให้เหมาะแก่การสร้างซอฟต์แวร์ที่หลากหลาย จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการสร้างเครื่องใหม่ๆ ความสามารถในการเชื่อมต่อและความหลากหลายของ FASTECH Ethernet จะตอบโจทย์การใช้งานและช่วยแก้ปัญหาของลูกค้าได้ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเครื่องจริงที่มีการสร้างขึ้น เพื่อแสดงแนวคิดของระบบ Ethernet ในรูปจะเป็นเครื่องจัดตำแหน่งเลนส์และเซ็นเซอร์โมดูลของกล้องที่ใช้ในสมาร์ทโฟน จะเห็นได้ว่าลูกค้ามีการใช้งาน Ezi-SERVOII Plus-E ที่เป็น Closed Loop Stepping จำนวน สิบ แกน และ Servo Motor อีกจำนวน ห้า แกน โดยเมื่อติดตั้งเครื่องอาจจะมีกรณีที่ต้องใช้ Servo Motor stepping motor และ I O Module พร้อมกัน ในกรณีนี้ Ezi-SERVO ทั้ง สิบ แกนได้ควบคุมผ่าน พี ซี ด้วย Ethernet Port โดยตรง และความคุมด้วย เอ พี ไอ ของทาง FASTECH แต่ในส่วนของ Servo Motor ห้า แกนจะต้องใช้ Motion Board ในการควบคุมแยกต่างหาก ปกติแล้วผู้ใช้งานจำเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมา สอง ตัวสำหรับควบคุม Ezi-SERVO และ Servo Motor สิ่งนี้จะเป็นจุดที่เพิ่มความยากในการทำงานให้กับลูกค้า และยังเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของ Motion Board สำหรับความคุม Servo Motor ทั้ง ห้า แกน รวมถึงการต่อสายไฟและสายสัญญาณของ Servo Motor ทำให้การเดินสายไฟมีความซับซ้อนที่มากขึ้น ในส่วนต่อไปจะเป็นการใช้แผนภาพในการอธิบาย จากที่ได้กล่าวไปในข้างต้นการที่ต้องใช้ Motion Board เพื่อควบคุม Servo Motor ทั้ง ห้า แกนและการเดินสายไฟ และสายสัญญาณระหว่างไดของ Servo Motor และ Motion Board ที่ซับซ้อนมากขึ้น ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วย Ezi Motion Link Plus E Ezi Motion Link Plus E เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุม Servo Motor โดยสามารถติดตั้งบนไดของ Servo แต่ละยี่ห้อได้โดยตรง จากตัวอย่างที่เห็นจะเป็นได เอ ซี Servo Motor ของ Panasonic ได้มีการนำ Motion Link เชื่อมต่อเข้ากับขั้ว ไอ โอ ของได โดยขั้วต่อของ Panasonic จะเป็นรูปแบบ สาม ห้าสิบ Pin Connector เช่นเดียวกับได Servo ส่วนใหญ่ เนื่องจาก FASTECH Motion Link ได้มีการนำ สาม เอ็ม ห้าสิบ Pin Connector มาใช้เช่นเดียวกัน ทำให้สามารถใช้งานได้ได Servo ส่วนใหญ่ได้ จะแตกต่างกันแค่ในส่วนของการใช้งานของแต่ละขั้วที่แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อของ Servo Motor เช่นขั้ว Servo ของ Yaskawa เอ ซี Servo อยู่ที่ขั้วเบอร์ ห้า แต่ถ้าเป็นของ Mitsubishi จะเป็นขั้วเบอร์ เจ็ด แต่การทำงานก็ยังเหมือนกัน ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะถอดสายไฟและสายสายยางที่ซับซ้อนของ servo motor ออกจาก motion board ด้วยการใช้งาน Ezi-Motion Link เป็นอุปกรณ์ควบคุมและเชื่อมต่อแทน โดยจะทำให้สามารถใช้งาน servo motor ทั้ง ห้า แกนผ่านระบบควบคุมของ Ethernet ได้ โดยไม่ต้องใช้งาน motion board รวมถึงควบคุมผ่าน เอ พี ไอ ของ FASTECH ได้โดยตรงเช่นเดียวกัน นอกจากนี้จากการที่ต้องสร้างซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน สอง แบบเพื่อควบคุม Ezi-SERVO สิบ แกนและ servo motor อีก ห้า แกน เมื่อใช้งาน Ezi-Motion Link จะทำให้สามารถควบคุม servo motor ทั้ง ห้า แกนได้ด้วยซอฟต์แวร์และ เอ พี ไอ เดียวกันกับที่ใช้ควบคุม Ezi-SERVO หรือก็คือโปรแกรมเดียวแต่ควบคุมทั้ง สิบห้า แกน ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการใช้งานจริงของระบบ Ethernet ที่มี Ezi-SERVO เอ ซี Servo Motor และ Digital ไอ โอ Module มาใช้ร่วมกันโดยไม่ผ่าน Motion Board โดยเครื่องนี้ประกอบด้วย Ezi-SERVO เป็น stepping motor Ezi-I O เป็นตัวรับส่งสัญญาณและ Servo Motor จะเห็นได้ว่า Ezi-Motion Link จะเชื่อมต่อเข้ากับไดของ Servo แต่ละตัวโดยตรง และเชื่อมต่อกันแบบ Daisy Chain โดยผ่าน Ethernet Port และยังเชื่อมต่อเข้ากับ Ezi-SERVO และ Ezi-I O แบบ Daisy Chain เช่นเดียวกัน โดยทุกแกนจะถูกควบคุมผ่านระบบสื่อสารแบบ Ethernet ด้วยความง่ายในการเดินสายส่งผลให้ servo motor และ Ezi-SERVO สามารถที่จะขับเคลื่อนผ่านเครือข่าย Ethernet ในเวลาเดียว และเครื่องนี้ก็ยังมีการใช้งาน ไอ โอ Module อีกด้วย สำหรับเครื่องจักรขนาดเล็ก หากมีการนำ Ezi-Motion Link มาใช้งาน จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุม servo motor stepping motor ไอ โอ Module ผ่าน เอ พี ไอ ของทาง FASTECH ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมี Motion Board แยกต่างหาก ช่วยในการลดค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนของ Motion Board และปริมาณสายไฟที่ลดลง สรุปสินค้ากลุ่ม Ethernet FASTECH มีการให้ Windows Based เอ พี ไอ สำหรับใช้งานกับสินค้า Ethernet โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้ภาษาได้หลากหลายตามความต้องการไม่ว่าจะเป็น C plus plus C C Sharp Visual Basic LabVIEW รวมไปถึงยังมี จี ยู ไอ รองรับและสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ FASTECH จากที่กล่าวไปข้างต้น FASTECH มีซอฟต์แวร์รองรับในส่วนของ จี ยู ไอ Ezi-Motion Plus E และ เอ พี ไอ สำหรับ Windows โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ทั้งสองได้ฟรีจากหน้าเว็บไซต์ โดยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ต่อไปนี้และกดที่แท็บ Download ของหน้าแรกเมื่อกดจะมีการแสดงรายการ Quick Download แล้วจะมีรายการต่างๆ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ในหน้านี้ โดยสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ จี ยู ไอ ได้ โดยกดที่ปุ่มโปรแกรมของสินค้า Ezi-SERVO Plus-E MINI และยังสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมของสินค้าชนิดอื่น ๆ ได้ในหน้านี้เช่นกัน หลังจากที่ได้ติดตั้ง Ezi-Motion Plus E ซึ่งเป็น จี ยู ไอ ของ FASTECH เป็นที่เรียบร้อย ผู้ใช้งานสามารถที่จะดูโปรแกรมตัวอย่างในรูปแบบของ C plus plus C C Sharp และ LabVIEW ภายในโฟลเดอร์ที่โปรแกรมติดตั้งเอาไว้ อ้างอิง สามสิบสอง บิต เอ พี ไอ ของ C Shop จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Include ส่วน หกสิบสี่ บิต เอ พี ไอ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Include หกสิบสี่ และ สามสิบสอง บิต เอ พี ไอ ของ C plus plus จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Include เอ็กซ์ แปดสิบหก ซี พี พี หกสิบสี่ บิต เอ พี ไอ ของ C plus plus จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Include เอ็กซ์ หกสิบสี่ ซี พี พี สรุปแล้วอุปกรณ์ที่ทำงานรูปแบบเดียว โดยเฉพาะเครื่องที่มีขนาดเล็กสินค้ากลุ่ม Ethernet สามารถที่จะตอบโจทย์ในการควบคุมการเคลื่อนที่โดยไม่จำเป็นต้องใช้ motion board อย่างได้ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ และด้วยมาตรฐานการควบคุมผ่านเครือข่าย Ethernet ทำให้สามารถที่จะสร้างเครื่องเครื่องโดยควบคุมด้วยระบบ Ethernet เพียงอย่างเดียวได้ โดยควบคุมได้ทั้ง stepping motor servo motor และ Digital I O Module ตรงตามหัวข้อ Total Solution ที่ตั้งเป้าเอาไว้ ในคลิปวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแสดงเครื่องตัวอย่างที่มีการใช้งาน Stepping Motor Servo Motor และ I O Module โดยควบคุมผ่านระบบ Ethernet เพียงอย่างเดียว ซึ่งประกอบไปด้วย Ezi-SERVOII Plus-E รุ่น มาตรฐาน ยี่สิบแปด แกน Servo Motor สี่ แกน รวมทั้งหมด สามสิบสอง แกนและใช้งานร่วมกับ I O Module ผลิตภัณฑ์ที่มีใช้งานในเครื่องตัวอย่างมีดังต่อไปนี้ Easy Motion Link กับ Servo Motor สี่ยี่ห้อ Mitsubishi Panasonic Yaskawa และ Sanyo รวมกับ Ezi-SERVO เป็นจำนวนทั้งหมด สามสิบสอง แกน โดยควบคุมพร้อมกันผ่านเครือข่ายและโปรแกรมเดียวกัน ไม่มีการใช้ Motion Board และอุปกรณ์ควบคุมหลักคือ พี ซี การแนะนำความหมายของ Total Solution ของกลุ่มสินค้า Ethernet ของ FASTECH จะจบลงเพียงเท่านี้ ต่อไปจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ Ezi-SERVOII Plus-E MINI โดยจะเริ่มจากการอธิบายรุ่นของสินค้า Ezi-SERVOII Plus-E MINI ในชื่อตัวอย่าง พี อี หมายถึงติดตั้งตัวควบคุมแบบใช้เครือข่าย Ethernet และ Mini หมายถึง Drive ขนาดมินิ สี่สิบสอง หมายถึงขนาดหน้าตัดของมอเตอร์ขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร และ เอ็กซ์ แอล หมายถึงความยาวของมอเตอร์ โดยหมายถึงสินค้าตัวนี้ได้มีการติดตั้ง encoder ที่มีความละเอียดที่ หนึ่งหมื่น พี พี อาร์ บี เค หมายถึงมอเตอร์ได้มีการติดตั้งเบรกเอาไว้ส่วน พี เอ็น ศูนย์ห้า หมายความว่ามอเตอร์ได้มีการติดตั้งหัวเกียร์ชนิด Planetary เอาไว้กับมอเตอร์ มอเตอร์สามารถเลือกตั้งแต่ขนาดนิ้วแปดหรือขนาดหน้าตัด ยี่สิบ มิลลิเมตร จนถึงนิ้วยี่สิบสี่ หรือขนาดหน้าตัด หกสิบ มิลลิเมตร ส่วนความยาวของมอเตอร์โดยไม่รวมเพลาจะมี สี่ ขนาดได้แก่ Small Medium Large และ Extra Large ความยาวของมอเตอร์ขึ้นอยู่ขนาดหน้าตัดของมอเตอร์ ค่าความละเอียดของ encoder สามารถดูได้จากตาราง อุปกรณ์เสริมเช่นหัวเกียร์และเบรกที่สามารถติดตั้งได้ โดยกล่องเกียร์และเบรกสามารถที่จะติดตั้งได้เฉพาะกับมอเตอร์ที่มีขนาดนิ้วสิบเจ็ดหรือหน้าตัด สี่สิบสอง มิลลิเมตรขึ้น จนถึงนิ้วยี่สิบสี่ หรือขนาดหน้าตัด หกสิบ มิลลิเมตร หัวเกียร์เป็นเกียร์ชนิด Planetary และสามารถเลือกอัตราทดได้ตามตาราง เบรกเป็นไม่มีแรงกระตุ้น ซึ่งทำงานเมื่อไม่มีการจ่ายไฟ ตัวอย่างการนำไปใช้งานเช่นติดตั้งในแนวแกน Z เพื่อป้องกันไม้อย่าเกิดการร่วงหล่น รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้แคตอตาล็อก ต่อไปจะเป็นการแนะนำคุณสมบัติของ Ezi-SERVOII Plus-E MINI Ezi-SERVOII Plus-E MINI เป็น stepping motor แบบ Closed Loop System ที่ใช้งานบนระบบ Ethernet Ezi-SERVOII Plus-E MINI สามารถติดตั้งได้ในพื้นที่แคบ เนื่องจากไดที่มีขนาดเล็กช่วยในการประหยัดพื้นที่ ขนาดของ Drive Ezi-SERVOII Plus-E MINI มีขนาดประมาณ หนึ่งใน สาม เทียบกับ Drive มาตรฐาน ซึ่งขนาดใกล้เคียงกับขนาดของนามบัตร นอกจากนี้ขนาดที่เล็กของ Ezi-SERVOII Plus-E MINI ยังช่วยให้ติดตั้งบนหุ่นยนต์ได้โดยตรง จึงสามารถลดการเดินสายได้ทำให้ประหยัดพื้นที่และเดินสายได้ง่าย อีกทั้งยังช่วยในการลดต้นทุนได้อีกด้วย ตัวอย่างจริงจะอธิบายในภายหลัง ตามที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ เอ พี ไอ และ จี ยู ไอ ที่ใช้ Windows มีให้สำหรับผู้ยอช พี ซี ทำให้สามารถเรียกใช้หลายแอปพลิเคชันพร้อมกันได้ ด้วยซอฟต์แวร์ดังกล่าวทำให้สามารถตรวจค่าพารามิเตอร์ สถานะของ ไอ โอ ตำแหน่ง ความเร็วและค่าอื่นๆ ผ่าน จี ยู ไอ ถึงแม้เครื่องกำลังทำงานอยู่ในขณะนั้น ยกตัวอย่างเช่น ผู้ใช้งานสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่า Limit Sensor สามารถทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่โดยการเรียกใช้งาน จี ยู ไอ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นกับโปรแกรมเครื่องลูกค้าโปรแกรม จี ยู ไอ สามารถที่จะใช้ในการตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นได้เช่นกัน นอกจากนี้การที่มี Built-in สอง Port Switching Hub ช่วยทำให้สามารถเชื่อมต่อกับยูนิตอื่น ๆ ได้มากถึง สองร้อยห้าสิบสี่ แกน เมื่อเทียบกับสินค้าระบบ RS สี่ร้อยแปดสิบห้า Ezi-SERVO Plus ที่จำกัดไว้แค่ สิบหก แกนเท่านั้น รวมถึงระยะเวลาการตอบสนองต่อคำสั่งต่าง ๆ ที่เร็วกว่าถึง สิบ เท่าเป็นเหตุ ให้สามารถเชื่อมต่อได้มากถึง สองร้อยห้าสิบสี่ แกน นอกจากนี้encoder ความละเอียดสูงยังช่วยในเรื่องของความแม่นยำในการวาง ตำแหน่งซึ่งแปรผันตามขนาดของมอเตอร์โดยรุ่นที่มากที่สุดจะอยู่ที่ สองหมื่น พี พี ไอ นอกจากนี้ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของ stepping motor ทำให้ไม่จำเป็นต้องปรับการจ่ายกำลังไฟ ทำให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น ผู้ใช้งานสามารถที่จะเปิดเครื่องแล้ว เริ่มทำงานได้เลยโดยไม่ต้องปรับค่ากำลังไฟ ยิ่งไปกว่านั้น เพราะมีค่า holding torque ที่ใหญ่ ทำให้ลดการสั่นสะเทือนเวลาหยุดได้เมื่อเทียบกับ servo motor โดยทั่วไปเมื่อควบคุม stepping motor ความร้อนของมอเตอร์เป็นปัญหาเนื่องจากกระแสไฟสูงสุด จะถูกใช้ โดยไม่คำนึงถึงโหลดแต่เนื่องจาก Ezi-SERVO ควบคุมกระแสตามโหลดเหมือน servo จึงสามารถลดความร้อนได้ค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับ stepping motor แบบธรรมดา จากที่กล่าวมาจะเป็นคุณสมบัติหลักของ Ezi-SERVOII Plus-E MINI อันดับแรกเพื่ออธิบายการประหยัดพื้นที่การประหยัดสายไฟ และการลดต้นทุน ผมจะแสดงตัวอย่างหุ่นยนต์ เจ็ด แกนให้คุณดู โดยทั่วไปในการใช้งานมอเตอร์ เจ็ด ตัวที่ติดตั้งกับหุ่นยนต์จำเป็นต้องใช้สายเคเบิลมอเตอร์ เจ็ด เส้น และสายเคเบิล encoder เจ็ด เส้น มีสายไฟจำนวนมาก เนื่องจากต้องเชื่อมต่อสายเคเบิลทั้งหมด สิบสี่ เส้น กับ drive ที่ติดตั้งในกล่องควบคุม นอกจากนี้จำเป็นต้องมีกล่องควบคุมแยกต่างหากสำหรับ drive ซึ่งกินพื้นที่ หากถูกแทนที่ด้วย Ezi-SERVOII Plus-E มอเตอร์ ตัวเข้ารหัสความละเอียดสูง drive ตัวควบคุมการเคลื่อนไหว และเครือข่าย Ethernet ผลิตภัณฑ์ All in One และ Mini Drive Ezi-SERVOII Plus-E MINI ส่งผลให้ประหยัดพื้นที่และเดินสายไฟน้อยลง โดยเครื่องจะมีสินค้าต่อไปนี้ สาเหตุแรกเนื่องจาก Mini Drive มีขนาดเล็ก และน้ำหนักเบาทำให้สามารถที่จะติดตั้งบนตัวหุ่นยนต์ได้โดยตรง จากทั้ง เจ็ด แกนได้มีการใช้ Ezi-SERVOII Plus-E MINI บนแกนที่เป็นเพล่ากลวง และแกนที่ใช้กับ gripper เนื่องจากระยะห่างระหว่างมอเตอร์กับไดมีระยะสั้น ทำให้สามารถลดความยาวของสายไฟเลี้ยงมอเตอร์ และสายสัญญาณ encoder เราจะเจาะลึกข้อมูลของ Ezi-SERVOII Plus-E MINI ให้ละเอียดยิ่งขึ้น Drive ที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์เพล่ากลวง จะสามารถต่อเข้ากับส่วนนี้ได้โดยตรง และ drive ที่ใช้กับ gripper ต่อต่อเข้ากับส่วนนี้โดยตรง ส่วนนี้คือส่วนที่ใช้กับแกน gripper สายสัญญาณ encoder จะเชื่อมต่อแบบนี้ และสายไฟมอเตอร์จะเป็นแบบนี้ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสายไฟนั้นสั้นลง เนื่องจากระยะห่างระหว่างมอเตอร์และ drive ที่อยู่ใกล้กัน นอกจากนี้ไม่จำเป็นต้องต่อสายมอเตอร์และ encoder เนื่องจาก Ezi-SERVOII Plus-E เป็นมอเตอร์ชนิด All-in-One ที่รวมมอเตอร์ encoder ความละเอียดสูง drive ตัวควบคุมการเคลื่อนไหว และระบบสื่อสารแบบ Ethernet โดยใช้กับ ห้า จาก เจ็ด แกน ดังนั้นเมื่อใช้ Mini Drive Ezi-SERVOII Plus-E MINI และ All-in-One จึงไม่จำเป็นต้องมีกล่องควบคุมแยกต่างหาก การเดินสายจริงเป็นเพียงสายสื่อสาร Ethernet จาก พี ซี และสายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ สรุปแล้ว เนื่องจากการเดินสายไฟลดลง จึงมีผลอย่างมากในการลดต้นทุนและป้องกันการทำงานผิดพลาดจากการเดินสาย สำหรับการอ้างอิงเมื่อเร็วๆนี้ขนาดของเครื่องที่เกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนมีขนาดเล็ก และมีมอเตอร์จำนวนมาก ดังนั้นการเดินสายไฟและพื้นที่จึงมีความสำคัญมากขึ้น สุดท้ายนี้จะเป็นตัวอย่างที่นำมาจากเครื่องจริง หากดูภาพทางด้านซ้ายจะมีการใช้แกนทั้งหมด สิบหก แกน เมื่อใช้ drive มาตรฐานที่มีอยู่จำเป็นต้องมีพื้นที่แยกต่างหากสำหรับการติดตั้ง drive นอกจากนี้เนื่องจากขนาดของ drive มีขนาดใหญ่ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะติดตั้ง drive ใกล้กับมอเตอร์ความยาวของสายเคเบิลจาก drive ไปยังมอเตอร์จึงยาวทำให้การเดินสายซับซ้อน จากแต่ละ drive จะมีการเชื่อมต่อสายมอเตอร์ สิบหก เส้น และสาย encoder สิบหก เส้นดังนั้น ต้องต่อสายมัดรวม สามสิบสอง มัดที่ด้านมอเตอร์ หากดูภาพทางขวา mini drive สิบสอง แกนจะถูกนำไปใช้กับตัวเครื่อง ในกรณีนี้ระยะห่างระหว่างมอเตอร์กับ drive จะอยู่ใกล้กันมาก จนทำให้ความยาวของสายเคเบิลสั้นลง จึงไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่แยกต่างหากสำหรับการติดตั้ง drive เหมือนทางด้านซ้าย ดังนั้นความยาวของสายเคเบิลจึงสั้นลงและการเดินสายลดลง ซึ่งอาจส่งผลให้ลดต้นทุนได้ การแนะนำตัวอย่างสินค้า FASTECH Ezi-SERVOII Plus-E MINI จะจบลงเพียงเท่านี้ บนเว็บไซต์ FASTECH ดับเบิลยู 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 ดอท fastech dash motions ดอท คอม คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เช่น แคตอตาล็อกคู่มือ Drawing และชมวิดีโอสาธิต และการสัมมนาผ่านเว็บ นอกจากนี้หากคุณค้นหาคำว่า FASTECH บน YouTube คุณจะเห็นวิดีโอสาธิต และการสัมมนาทางเว็บมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ขอขอบคุณสำหรับการฟัง